วันนี้นะเราได้รับคำท้าปิดตาทำครัวเลยนะฮะอะไรนะคะตรงยัง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงโอเคโอเคเดลงไป นี่ตะเหลวตะเหลวนี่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  สวัสดีค่ะแม่แอน
มาดามอินคิทเช่น ต้องเปิดตัวอย่างอลังการหน่อย วันนี้นะเราได้รับคำท้า
ได้
มีคนท้าเรา
ป๊าป๊าเนี่ยทำกับข้าวก็ไม่เป็นหรอกผัดข้าวผัดให้ลูกกินยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะทำโชว์ให้ดูแถมนะไม่ธรรมดาทำธรรมดาเดี๋ยวอาจจะแบบอร่อยเกินไปนะเออเนี่ย
วันนี้ วันนี้เราเป็นขั้นกว่าของคำว่าข้าวผัด
นี่เขาท้าให้ปิดตาทำครัวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เมนูที่พ่ออินจะทำนะฮะมาดามอินคิเช่นจะทำก็คือข้าวผัดไส้กรอกเมนูง่ายๆราคาประหยัดแต่ให้คุณค่าสารอาหารมาก
จริงเหรอไส้กรอกนี่ก็ไม่ได้ดีแต่มาม่าแค่ติดบ้านไว้เฉยๆเผื่อแบบ
นะฮะ เอ้ามีครบเลยนะวิตามิน A B C ถึง Z เลย
เหรอ
อันนี้มั่วเอาแต่ว่าโอเคนะถือว่าทุกคนกินกันได้นะ
โอเค
แต่ว่าไม่มีผักนะ
เออใช่ไง
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปิดตาทำครัวกันนะกติกายังไงบอกมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
กติกาก็คือจะเห็นขวดซอสตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเรียงรายไว้อย่างนี้ใช่ไหม
นี่คือขวดแกล้งใช่ไหมเนี่ย
ขวด ใช่
นะขวดแกล้งมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ตายตายตาย
คือด้วยความที่ป๊าป๊าไม่เคยไม่ค่อยเข้าครัวเลย
ประสบการณ์การทำนะฮะ
ศูนย์
มามาม่าไข่เจียวทำได้แต่ข้าวผัดนี่ครั้งแรกในชีวิตแต่เรากลัวที่ไหนเพราะเราก็รู้มาเพราะเราประสบการณ์การดูเมียทำกับข้าวมาสิบกว่าปี
เออ อ่าไหนลองลองพูดมาซิว่าต้องทำยังไงขั้นตอน
ขั้นตอนนะฮะ ไงนะ อ๋อน้ำมันลงก่อน
อ่า
น้ำมันลงก่อนเสร็จแล้วก็เอาไส้กรอกลงไส้กรอกลงเสร็จก็เอาไข่ลงไข่ลงเอาเอาข้าวลงแล้วก็ปรุงรส
อันนี้คือรู้จากการถามเมีย
อ๋อ
อันนี้
เมื่อกี้บีบมาหลังกล้อง
รู้เองรู้รู้เฮ้ยอย่าเพิ่งจัด
อ่ะงั้นไม่เอาไม่เริ่มไม่พูดเยอะละเริ่มเลยดีกว่า
ไปชมกันครับ
เปิดเตาเป็นไหม
ถามว่าเปิดเตาไม่เป็นเปิดเป็น
อ๋อ
อ่า
นึกว่าเปิดไม่เป็น
เดี๋ยวนะขั้นตอนขั้นตอนการเปิดเตากับให้ใส่น้ำมันนี่ขออนุญาตลืมตาเพราะว่าเดี๋ยวหยิบผิดหยิบถูกไม่มีน้ำมันจะทำยังไง
โอเค ก็ผัดซีอิ๊วดำไปเลย
ใช่ไหม <laughs> จะดีอ่ะต้องใส่เยอะใส่น้อยนี่เป็นน้ำมันหมูนะฮะ
ใช่
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
นี่เราจะจะเริ่มปิดตาหรือยัง
อืม
ตาแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะเดี๋ยวมาม่าจะบอกว่า ขออนุญาตสลับที่ขวดแป๊บหนึ่งเผื่อจำได้ เนาะ
นี่เราก็จะคั่วน้ำมันนะฮะ
อ่าน้ำมันได้ที่แล้วใส่ไส้กรอกเลย
ไส้กรอก ไหนล่ะไส้กรอกไหนล่ะ อ่าเจอแล้วไส้กรอก เดี๋ยวรีบทำไง
นี่จับดีๆนะจับผิดเจอกระทะนี่ เอามือจับหูกระทะด้วยอันนึงนั่นแหละเนี่ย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 โอเค อ่ะ
โอ้ยมันก็ง่ายจริงแล้วอ่ะ
กวนกวนกวนอ่ะแล้วก็กวนวันนี้เดี๋ยวจะให้เบบี้เกนเป็นหนูทดลอง
อย่าเลยเดี๋ยวลูกท้องเสียอ่ะทีนี้
เอาไข่ไข่ไข่เร็วๆไส้กรอกจะไหม้แล้วเร็วเร็วเร็วไข่ไข่ไข่ไส้กรอกจะไหม้แล้วเร็วอุ้ยไม่ไม่ ขอขออนุญาตกวนให้ โอ้ยมันไหม้จริงด้วยแบบป้าเร็ว
อ่ะตียังไม่รู้นะยังไง
เอาลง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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงโอเคโอเคเทลงไป
ตรงยัง
วางวาง อ่ะกวนกวนตะหลิวนี่นี่ตะหลิวตะหลิวนี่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 กวนกวน
ไหนล่ะ ไหนอ๋ออยู่นี่ อุ้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันได้ยัง
ตอนนี้หมามาว่า
ใช้กลิ่นเอาเหรอ
ไข่นี่ก็ลงในจานข้าวเรียบร้อยแล้วนะอ่ะใส่ใส่ข้าวใส่ข้าว
มามาเปิดบูธที
ใส่ข้าวใส่ข้าว
ควันมันออกเยอะไป อ้าว
ผัดทั่วๆเร็วๆเร็วๆมันแห้งหมดแล้ว อย่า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 เดี๋ยวกระจกแตกเดี๋ยวกระจกแตก
มันไม่รู้ว่ายังไงอ่ะเนี่ยแบบต้องใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่อาใส่ปรุงรสปรุงรสเร็วๆปรุงรสปรุงรส
นี่น้ำมันหมู ไม่น่าใช่ ใช่เปล่าวะ นี่แหละอันนี้แหละ ไม่ใช่
อยากว่า ผมมาเตะถังขยะ ไม่ใช่หรอ
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ
อันนี้แหละแม็กกี้
จริงเหรอวะ เอามาช่วยมัน
อันนี้อันนี้ตรงยัง
ตรงแล้วตรงแล้ว
โอ้ยจริงก็พอยังเนี่ย นะ
กระเด็นเน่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  ข้าวจะไหม้แล้ว
มันมันพอได้ยัง ใส่ผงผักใส่ผงผัก
อันนี้ เป็นผงผักของ Baby Gen นะคะจะมีพกติดบ้านไว้ของ Foodie Plus นะคะหาซื้อได้ใน Facebook ได้เลยเป็นอันนี้เป็นผงผักโขม
มันได้หรือยังอะมาม่าป้าไม่รู้เลยเลย มันโอเคหรือยังเนี่ย ฮะ กลิ่นมันไม่ไหม้นะมาม่าหาไข่มันไหม้หรือเปล่า
มันไหม้ไปหมดเลยนะ
จริงเหรอ อ่าพอแล้วมั้งถ้ามันไหม้อ่ะอ่าปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะเปิดตาแล้วนะ โอ้ เฮ้ยทำไมมันคลุกอีกหน่อยดีไหม <laughs> ดูมันไม่ค่อยทั่ว อ่าตามตามกติกาตามเท่านี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันหน้าตามันแบบแย่มากเลยวะ <laughs> อ่าอ่าอ่าจริงๆอ่ะมันก็ไม่ไม่แย่มากหรอกแค่เราคลุกไม่เห็นไงเพราะมันปิดตาอ่ะ
ใช่
นี่นะคะอ่ะมาดูกันเดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยเบบี้เกนน้ำลายยืดกันเลยทีเดียว
ไม่มีเกณฑ์
แต่เพื่อความปลอดภัยอย่ากินเลยค่ะลูกนะอ่าจานนี้นะคะมาม้าเป็นคนกำกับมาม้ากิน
ไม่
แต่หน้าตาก็ไม่แย่นะม้าแปลว่ามันอาจจะเค็มนิดนึง
มันแค่ผัดไม่ทั่ว
เออ
ทำเองกินเองนักเลง
มาม้าเอาโทรศัพท์มาจองหมอไว้ก่อนเลย
<laughs> ฟอกไต
ทำเองกินเองนักเลงพอ ไส้กรอกมันสุกยัง
สุกแล้ว
ไม่แย่หรออร่อย
เหรอ
อืม
มีกลิ่นผักไหม
มัน
ไม่มีเลย
ก็โอเคกินได้นะคือ อ่ะมาม่าลองชิมอ่ะ มีผงผักนึง
อืม
อืม
มันหอมน้ำมันหมูอ่ะ
โอเคเจอ เออตอนแรกนึกว่าจะแย่กว่าที่คิดแต่จริง
แต่หน้าตามันแย่มากเลยอ่ะ
แหมปิดตา ลองไม่ปิดตาเลยคะมิมิชลินยังอายค่ะ
เหรอ
อืมมิชลินที่
ไม่ใช่มิชลินสตาร์
มิชลินนี่เป็นยางรถยนต์อ่ะนะ
<laughs> วิ่งหนีไปเลย
อ่ะโอเคก็คิดว่าเป็นเมนูที่ง่ายเกินไป
ก็เป็นความ
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวลองดูเมนูถัดไป
เมนูตัดไปเอาคืนแม่แอนบ้างให้แม่แอนปิดตาใครอยากดูนะคะกดให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะได้ดูแน่นอนอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะเบบี้เกนอยากกินแล้วบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย